ครับเชิญท่าน รองนวลนั่งก่อนนะครับ ครับเรียนท่าน บัณฑิตภูวะภวภูวตานนท์ นมหาสารคาม ในฐานะผู้ในการฝึกการอบรมลูกเสือชาวบ้านในครั้งนี้ท่าน รอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจังหวัดขอนแก่นเขตสาม ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้นำทั้งท้องถิ่นท้องที่ แล้วก็ท่าน ผู้มีเกียรติที่ร่วมพิธีเปิดพร้อม วิทยากรและผู้เข้าอบรมลูกเสือชาวบ้านที่เคารพท่านนั้น ก่อนจะมาถึงวันนี้นะครับ ทาง อำเภอได้รับการประสานจาก จังหวัดนะให้มีการอบรมลูกเสือชาวบ้านเป็นการอบรมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ จังหวัดขอนแก่นนั้น ยี่สิบหก อำเภอก็อบรมนะ ผมมาเห็นความพร้อมเพรียงในวันนี้ต้องต้องขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการฝึกพร้อมวิทยากรแล้วก็ผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับพร้อมหน้าพร้อมตานะ การอบรมลูกเสือชาวบ้านนะครับ เป็น กิจกรรมหนึ่งที่จะ สร้างความรักความสามัคคีให้แก่พวกเรานะครับ ผมเคยอบรมแบบท่านนะครับเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ การอบรมนั้น เรานอนอยู่ด้วยกันนะครับทำอาหารกินด้วยกัน นะ รู้กันหมดเลยนะครับใครขยัน ก็รู้ตรงนี้ตรง เวลาอบรมอยู่ด้วยกันนี่แหละ ใครทำอาหารเก่ง ใครทำเป็นแต่ไข่เจียวก็รู้ตรงนี้นะครับนะ ใครขี้เกียจ ชอบกินแรงเพื่อนก็รู้จากตรงนี้นะ ใครที่ ไม่ช่วยเพื่อนแต่มีนิทานกล่อมมาเล่ากันฟังก็ตรงนี้นะครับเพราะนั้นจะสนุกสนานพออบรมเสร็จรักกันครับนะ เหมือนพี่เหมือนน้องนะ ไป แยกกันไปแล้วก็ยังถามข่าวโทรศัพท์ถึงกันอยู่ตลอดนะนี่คือสิ่งที่ได้เต็มๆจากการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน เพราะฉะนั้น ในการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านนะนอกจากจะได้ ทำตนให้เป็นตัวอย่างตามกฎของลูกเสือในการบำเพ็ญตนประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อสังคมแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือการ รักความสามัคคีปลองดองกันนะผมจึงเชื่อว่าทุกท่านที่ผ่านการอบรมในครั้งนี้จะรักกันนะรู้กันมากขึ้นนะครับทางราชการนั้น หวังอย่างยิ่งว่า จะฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน ให้เป็นกิจกรรมที่จะสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชาติ ให้ รักชาติรักสถาบันหลักของชาติเพื่อความเข้มแข็งมั่นคงของ ประเทศไทยเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับ กิจกรรม ลูกเสือชาวบ้านนะครับ ยัง จะก่อประโยชน์อีกมากมายหลายอย่างที่ทาง รัฐบาลประสงค์จะให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ ในการอบรมครั้งนี้นะครับ เราจะอยู่ด้วยกัน สี่วันสี่คืนนะครับไปจบเอาที่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมวันเสาร์ครับซึ่งคณะวิทยากรนะครับที่มาเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ด้านวิทยากรลูกเสือชาวบ้านทั้งสิ้นนะ ผมเชื่อเหลือเกินว่า ผู้ที่ผ่านการอบรมนะจะเป็นผู้ที่ มี ความรักสามัคคีแล้วก็ รักสถาบันสำคัญของชาติเรานะครับในท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทางคณะวิทยากรนะครับที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ เสียสละ อันมีค่ามาให้พวกเรานะขอบคุณทาง โรงเรียนหนองสองห้องนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ขอบคุณเจ้าของบ้านที่พักทั้งแปดหลังนะครับเป็นการเสียสละอัน ที่ควรยกย่องจริงๆนะสำหรับเจ้าของบ้าน ขอบคุณทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ บริจาคข้าวสาร คนละหนึ่งลิตรนะ ขอบคุณทางอบตเทศบาลที่ ร่วมสนับสนุน ปัจจัยในการจัดหาอาหารนะขอบคุณท่านสส ปรีชาพลพรหมนิตท่านสส ดวงแขอนุพรแล้วก็ท่าน รัฐมนตรี พงศกรอนุพรที่ร่วมบริจาคน้ำดื่มและก็น้ำแข็งนะครับซึ่งงบประมาณที่เราได้รับไม่เพียงพอจึงจึงได้รับความกรุณาจาก ท่านผู้การะดังดังที่กล่าวนะครับ ครับใน โอกาสนี้ ผมขอเปิดการอบรมลูกเสือชาวบ้านตามโครงการสร้างความปรองดองและสมานฉันท์ ของอำเภอหนองสองห้อง ของพวกเราณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
กองลุก ทำความเคารพประธานขออนุญาต มือลง นั่ง ครับกราบขอบคุณท่าน นายอำเภอท่านจารึกเหล่าประเสริฐเป็นอย่างสูงครับครับพี่น้องลูกเสือชาวบ้านที่เคารพครับในช่วงนี้ผมขออนุญาตแนะนำท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานพิธีเปิดการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านในพระราชานุเคราะห์ของพวกเราชาวอำเภอหนองสองห้อง เช้านี้ดังต่อไปนี้ครับท่านแรกที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ท่านประธานของเรานะครับท่านพ่อบ้านพ่อเมืองท่านจารึกเหล่าประเสริฐครับ ต่อไปท่านเสนีมโนครับปลัดอาวุโสอำเภอหนองสองห้อง ท่านประดิษฐ์ ณัฐยายนะครับพัฒนากรอำเภอหนองสองห้องครับ คุณปริญญาบุญชัยครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนด่างครับ คุณบุญถิ่นหมื่นมีครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนด่าง คุณแม่ทองวาดนพนพแก้วนะครับที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนด่าง คุณรัชนีมาศนอกครับเลขา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนด่างมาทั้งตำบลเลย <laughs> มาทั้งอบตเลยดอนด่างวันนี้นะครับ คุณพิมลวรรณกัมปนาตนากัมปนารักษ์นะครับพยาบาลวิชาชีพจากเทศบาลหรือเปล่าหรือ โรงพยาบาลนะครับขอขอไปตัวแทนของโรงพยาบาลหนองสองห้องนะครับท่านพันตำรวจโทสุรเดชนารีครับรองผู้กำกับสถานีตำรวจอำเภอหนองสองห้องครับ ท่านจีรพัฒน์วรสิงห์ครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองสองห้องครับ ท่านว่าที่ร้อยตรีจันยาภาบุครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการหนองสองห้อง ท่านอาจารย์นุกูลดอกไม้นะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการหนองสองห้องเช่นเดียวกันครับ คุณสันกัมปนาวราวันนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุครับ คุณบุญมาย่อมมณีครับประมงอำเภอหนองสองห้อง คุณ somchai uthaipradit ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุครับ คุณ จารุวัฒน์สิริวัฒนพรนะครับผู้เชี่ยวชาญท่านสสดวงแขนนพรนะครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยนายกองค์การบริหาร อบจจังหวัดขอนแก่นเราครับ ท่านสายันเขาเคนครับเกษตรอำเภอหนองเขาแคนนะครับขออภัย เกษตรอำเภอหนองสองห้องครับท่านพานิชทาโบราณนะครับปศุสัตว์อำเภอหนองสองห้องครับ คุณพัสราศรีน้อยขาวครับวัฒนธรรมอำเภอหนองสองห้อง คุณสุพิษเพชรน้อยครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหิน คุณสุภาพแสนเมืองครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหันโจดครับ คุณวรจิตหนองแกสาธารณสุขอำเภอหนองสองห้องครับ คุณสุนิสาแซ่ตังครับประธานสภาเทศบาลตำบลหนองสองห้อง คุณมันธนาศรีเตชะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบล อ๋อมันเอาครับเขียนมาให้ผมจริงๆขอไปนะครับ ขอแก้เป็นมัฒนาพงคำนะครับ สื่อสารผิดกันนิดหนึ่งนะครับสมาชิกเทศบาลตำบลหนองสองห้องท่านกำนันเชาครับพิรมกิจกำนันตำบลโนนท่าครับ